แต่ว่าในที่สุดเธอก็พร้อมจะยอมรับแล้วใช่ไหมว่าเกรซซิดลิงอาจมีจริง
หนูคิดอย่างอื่นไม่ออกแล้วที่สามารถวางรอยพวกนี้ และเดินกับดักของเราทุกอัน
และถ้าเขาทิ้งรอยไว้มากขนาดนี้แปลว่าเขากำลังขอร้องให้เราจับเขา
ยายไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะ
บอกหน่อยว่ายายเคยเห็นอะไรมาโกลดี้คุณด้วย เราต้องรู้ทุกอย่างถ้าเราจะจับเขาให้ได้
ได้โกดี้กับยายจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับเกรซซิดลิงทั้งวันเลย ระหว่างทำงาน
ทำงาน วันนี้แอปเปิลบลูมกับหนูไม่มีเวลาทำงาน เราต้องวางกับดักทุกอันแถวนี้ แม้แต่แครอทเพื่อความแน่ใจ
เมื่อวานพี่บอกว่าเกรซซิลิงเป็นแค่สิ่งที่ทำให้การเก็บเกี่ยวสนุกสำหรับเด็ก
นั่นมันก่อนที่พี่จะคิดว่าเราอาจจะจับเขาได้นะ อีกอย่าง
อืม
บิ๊กแม็กจัดเวลาให้เราวางกับดักได้จริงไหมล่ะ
เออใช่
เยี่ยม ลงมือเลยแอปเปิลบลูมฉันจะไปจับเกรซเซตลิงมาให้พวกเรา
อืม
เอาล่ะ เหลืออีกแค่เนินเดียวเท่านั้น
ๆเป็นอะไรบิ๊กแม็ก
โอ้นี่ถูกหรือเปล่าอะ
เออถูก
แต่มันไม่มีเหตุผลอะต้นไม้พวกนี้จะไม่มีลูกได้ยังไงถ้าเรายังไม่ได้เก็บเลย
ฉันว่ามันเหมือนเป็นผลงานเกรซซิดลิงเองนั่นแหละ
หมายความว่าไง
ยิ่งเธอไกลจากเขาได้มากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งอันตรายขึ้นเท่านั้น
คุณจะบอกว่าเกรซเซตลิงเอาแอปเปิลของเราไปเหรอ
ใช่ ดูเหมือนเขาพยายามล่อหลานให้ไปผิดทาง
ยายเคยได้ยินไหมว่ามีใครจับเขาได้จริงๆน่ะ
โอ้ มีหลายเรื่องราวเลย แต่ก็เจาะจงลงไปไม่ได้หรอกเขามันเป็นจอมเจ้าเล่ห์คงเพราะอย่างนี้รางวัลถึงได้ยิ่งใหญ่ถ้าเธอจับเขาได้ไงเล่า
ลูกเล่นของเขาทำให้หนูได้ไอเดีย การวางกับดักก็อย่างหนึ่งแต่หนูคิดว่าถ้าเราคอยดูต้นแอปเปิลที่ยังไม่ได้เก็บ เขาจะต้องไม่รู้ว่าเขาจะเจออะไร
ความคิดเยี่ยมไปเลย มีใครอยากอยู่โยกับเราไหมคะ
โพนี่แก่ๆอย่างยายต้องการการพักผ่อนแต่พวกหลานน่ะสนุกกันไปเถอะ พวกแมวของฉันก็หลับไม่ได้ถ้าไม่ได้คนอยู่บนสะโพกของฉันน่ะนะแต่ฉันก็อยากเห็นเกรซซิดลิงด้วยตาตัวเองตอนที่เธอจับเขาได้
งั้นก็เหลือแค่เธอกับพี่แล้ว
เสียดายที่ไม่มีใครอยากออกมากับเราแต่หนูดีใจที่เราจะทำเรื่องนี้ด้วยกัน
<laughs> พี่ก็เหมือนกัน มันนานแล้วนะที่พี่ไม่ได้มาตามล่า Great Seedling แถมนี่เป็นครั้งแรกที่พี่จะได้ทำกับน้องสาวของพี่ด้วย
พี่เริ่มพยายามจับ Great Seedling ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตอนนั้นพี่ก็เป็นแค่ลูกโพนี่ตัวหนึ่ง พี่จำได้ว่าพ่อกับแม่ของเรากอดบิ๊กแม็กและพี่ไว้และเล่าเรื่อง Great Seedling ให้ฟัง และพี่ตื่นเต้นมากจนแทบนอนไม่หลับ พี่เลย ไม่ต้องห่วงนะสาวน้อย พี่ไม่ปล่อยให้เขาหนีไปหรอก
ฮะ แอปเปิลแจ็คตื่นเร็ว
อะไรอ่ะ
หนูว่ากับดักทำงานแล้ว
งั้นเราไปดูกันดีกว่า เห็นอะไรไหม อย่าให้เขาตกใจหนี เราต้องล่อให้เขาไปที่กับดักของเรา
หนูไม่ห่วงเรื่องเขาตกใจหนีหรอก หนูว่า Great Seedling กำลังล่าเรา
แอปเปิลบลูมเดี๋ยว ฮะ
แอปเปิลจ๋า
บิ๊กแม็ก เขาเก็บแอปเปิลทั้งที่ยังหลับอยู่ตลอดเวลาเลย
บิ๊กแม็กคือ Great Seedling อย่างนั้นเหรอ
โอเคไหมบิ๊กแม็ก
ไม่
และเป็นเพราะการทำงานตอนดึกของบิ๊กแม็กเราถึงเก็บแอปเปิลได้ทั้งหมดทั้งที่มีเวลาเหลือ
ไม่น่าเธอถึงได้ง่วงนอนตลอดเวลาเลย
ใช่
หนูดีใจที่เราไขปริศนาได้แต่ หนูอยากจับ Great Seedling ให้ได้ก่อนที่หนูจะโตจนไม่อยากจับแล้ว
รู้อะไรไหมน้องรัก เธอจะไม่แก่เกินกว่าจะเป็นเด็ก มันจะมีงานที่ต้องทำเสมอ แต่ได้สนุกด้วยกัน เป็นสิ่งที่ไม่มีวันแก่เกินไป
แหม ดูเหมือนพวกเธอไม่ต้องการฉันแล้วได้เวลากลับบ้านแล้วก่อนนอตตี้จะไปเก็บแคทนิปอีกฉันมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนั้นจะเล่าให้ฟังด้วยนะ
<laughs> เราดีใจที่คุณมาโกลดี้
ใช่ค่ะ ปีหน้ามาอีกนะคะ
โอ้ดูเหมือนพวกเธอลืมเก็บแครอทนะ
แต่บิ๊กแม็กไม่ได้เก็บแครอทนะ เก็บแต่แอปเปิล รู้ไหมหมายความว่าไง
ได้เวลาออกล่าอีกแล้ว
ระวังไว้เกรซเซดลิงเรามาแล้ว